โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมและผู้เล่นเกม Last Island ทุกๆท่านนะครับผมโดยคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความสามารถพิเศษของม้าโดยที่ม้าไม่ได้ระบุไว้นะครับแต่เป็นผู้ใช้ที่เอาไปใช้กันเองนะครับซึ่งผมก็ทำมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็ไม่มีผลอะไรนะครับปลอดภัยจากการโดนแบนแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามัน ผิดปกติอะไรนะครับแต่ว่า ผู้เล่นต่างชาตินะครับชอบเอามาใช้กับคนไทยนะครับแล้วคนไทยหลายท่านยังไม่รู้ว่าม้ามันทำแบบนี้ได้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่อยากให้คนไทยน้อยหน้าต่างชาตินะก็เลยออกมาบอกทริคนี้เลยแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าม้ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้วิธีจับม้าก็ให้กลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ใน playlist นะครับว่าม้าจับยังไงให้อาหารยังไงเลื่อนขั้นอย่างไรนะครับโอเคอย่างที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีม้าแล้วนะครับก็เรียกม้าออกมาเมื่อเราขี่ม้านะครับ มันจะติดสถานะบั๊กนะครับล่องหนมันล่องหนยังไงนะครับเพื่อนของเราอะครับมันจะมองไม่เห็นเรานะครับ นะครับหรือศัตรูของเรานะครับก็จะมองไม่เห็นเรานะครับ ในกรณีนี้คือมันจะล่องหนไปเลยครับมันจะทำให้เห็นแค่ปืนเดี๋ยวผมมีภาพตัวอย่าง
โอ้ยล่องหน What the fuck เชี่ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ย
ใช่ครับเราก็จะเห็นคนอื่นประมาณนี้ซึ่งคนอื่นก็จะเห็นเราประมาณนี้เหมือนกันครับซึ่งต่างชาติเนี่ยชอบเอาทริคเนี้ยมายิงคนเรานะครับคือคนในแคลนผมบ้างคนในตี้ผมบ้างนะครับขี่ม้ามาถึงปุ๊บเนี่ยเขามาถึงปุ๊บแล้วเขาก็ชักปืนยิงอย่างนี้เลยตึ๊ดๆๆๆๆๆอย่างนี้เลย มันไม่เห็นแต่ปืนลอยได้ครับคุณผู้ชม นะฮะ ทริคนี้ผมก็ลองใช้จริงแล้วนะครับได้ผลจริงนะ ก็ตอนเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นบั๊กของเกมก็ได้นะครับแต่ในเมื่อคนอื่นใช้แล้วเขาไม่โดนแบน ผมใช้แล้วไม่โดนแบนก็ ใช้ได้ครับซึ่งมันเป็นที่การผิดพลาดของระบบตัวเกมนะไม่ได้เกี่ยวกับผู้เล่นนะครับไม่ได้จงใจใช้แฮ็กอะไรแต่อย่างใดใช้บั๊กอะไรแต่อย่างใดแต่ ตัวเกมอัปเดตมันไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งก็นำไปใช้ก่อนได้เลยนะครับ อ่ะวิธีที่สองนะครับคนที่มีม้าแล้วนะครับ ม้านะครับนอกจากใช้ขี่ยิงคนนะครับฟาร์มของฟาร์มแร่โดยการวิ่งลงขึ้นเร็ววิ่งลงแล้วก็เก็บเงี้ยครับม้ามันจะวิ่งตามเราตลอดถูกไหมสมมุติเราลงไปฟันแร่อันนี้อ่ะเฮ้ยเราเจอแร่เราอยากไปฟัน นี่ปุ๊บม้าก็จะตามพอเจอคนมาเฮ้ยคนมาเราก็ขี่ม้าได้เลยแล้วก็หนีได้เลยใช่ไหม อ่ะ เนี่ย โดยม้านะครับมันก็จะใช้พลังงานความหิวในหลอดสีส้มนะครับตรงนี้ นะครับในการวิ่งอ่ะ พอเรากดเติมของกินที่มันชอบหรือว่าของกินที่กินได้นะครับ หลอดพลังงานก็จะเต็มขึ้นแล้วก็สามารถขี่ม้าได้ต่อนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้หลอดพลังงานหมดนะครับม้าจะดีดเราลงทันทีนะครับอ่ะ แล้วมาดูนะครับว่าม้าทำอะไรได้อีก สำหรับสาย raid บ้านนะครับ ปกติแล้วอ่ะเราจะยืนส่องบิวหรือส่องบ้านอ่ะทำอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กระโดดดูใช่ไหมว่ามีอะไรบ้างใช่ไหม นั่งดูหมอบดูใช่ไหม เออ ทีนี้นะครับไม่ต้องแล้วนะ นี่ ม้าครับ คิดขี่ไปชิดขอบไปนะ แต่ระวังนะครับ ถ้าเจ้าของบ้านเขาออนอยู่นะครับ เขาจะได้ยินเสียงม้านะครับ ก็คือเป็นเสียงเท้าเหมือนกับเราเดินนี่แหละ มาอยู่ชิดขอบบ้านนะครับ แต่เราอ่ะจะไม่ยินเสียงเขานะ ต้องระวังให้ดี นี่เราหันไปอย่างนี้ครับ มุมมันจะเป็น วาย ครับ เนี่ยครับ เห็นหมดเลย ภายในบ้านเป็นยังไงนะครับ ระยะที่ผมรอวัดดูนะครับ จะเห็นประมาณสองบล็อกเต็มๆนะครับ ว่าภายในบ้านมีอะไรเก็บของไว้ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ใช้ความสามารถของตัวเองนะครับ ลองใช้เซนส์ในการวิ่งดูรอบบ้านเอานะครับ ว่ามันจะดูห้องไหนระยะไหนนะครับ โดยม้าจะเห็นแค่สองบล็อกชิดจากตัวบ้านนะครับ ซึ่งทริคนี้ก็ไม่ควรเอามาบอกนะ แต่ว่ามีหลายคนที่ยังไม่รู้ ผมมั่นใจว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับ เลยอยากมาบอกนะครับ ก็อยากให้ผู้เล่นไทยสู้ต่างชาติได้เหมือนกัน เพราะต่างชาติเขาใช้ทริคนี้ในการ raid เรานะครับ ก็เขาหาบิวเจอได้ไง เฮ้ยมันโปรมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยครับ เขาใช้แบบนี้ เขาใช้ทริคแบบนี้เลย เขารู้ได้ยังไงบิวอยู่ไหน ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นบ้าน อ่า สักประมาณ สมมติว่าสี่บล็อกแล้วกัน อ่ะ สี่บล็อกเนี่ย เรา เราไม่รู้บิวอยู่ตรงไหน สมมติมันมีกำแพงเต็มไปหมดเลยครับ แต่ม้านะครับ มันไม่ได้ stealth บิวนะครับ เวลาเรามองอย่างเงี้ยครับ ปกติอะถ้าสมมติมันเอาบิวครอบไว้ในกำแพงอะไรเงี้ย จะไม่เห็นบิวใช่ไหม แต่เนี่ยครับ มันเห็นบิวตั้งตระหง่านเลยครับ ต่อให้มีกำแพงเป็นแบบหน้าต่างหรืออะไรเงี้ย ก็จะเห็นเนื้อบิวแบบนี้เลยครับ เราก็สามารถเจาะได้ถูกจุด ซึ่งมันก็จะตรงกับบล็อกนี้ใช่ไหม นี่เราก็แปะระเบิดได้เลย เจอบิวเลยครับ ถ้าเอาบิวไว้กลางบ้านเราก็จะเห็นนะครับ ว่าบิวอยู่ตรงโซนไหน เราก็ใช้เทคนิคเดิมๆที่เราเคยวัดตั้งกองไฟอะไรก็ดูเอาว่าบิวมันอยู่โซนไหน แล้วทีเนี้ยก็ลองเอามาสแกนดูนะ อ่า ทริคก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่จะไป raid ใครเขานะ ก็เราต้องระวังโดน report ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถูกแบนไหม แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะโดนแบนนะ เพราะว่ามันเป็น อ่า บั๊กของตัวเกมมากกว่านะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับผู้เล่นนะ เราก็แค่ใช้ในมุมของเราให้มันเป็นประโยชน์นะ นี่ครับ คุณผู้ชม เห็นยันชั้นสามเลยนะ เห็นยันหลังคาบ้าน ถ้าเราขยับม้าแล้ววิ่งรอบๆนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นหมดเลยทั้งบ้านเป็นยังไง เนี่ยครับ คุณผู้ชม อ่า เนี่ยครับ เรา เราแทบจะเห็นหมดทั้งบ้านแล้วครับ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เข้าไปเลยว่าตรงไหนมีอะไร เนี่ยสมมติตรงเนี้ยผมทำห้องบล็อกไว้ข้างหน้า อาจจะเป็นบล็อกเก็บรถหรืออะไรเงี้ย ผมก็สามารถดูได้ว่าเฮ้ยข้างในมันมีอะไรวะ เนี่ยก็แค่หันมุมกล้องเข้าไป แล้วก็นี่ครับ มองดูได้เลย นี่นะ นี่ เนี่ยผมปลูก ปลูกผักไว้เห็นไหม มันก็จะมีสวนผักเต็มไปหมดเลย ซึ่งผมมั่นใจว่ามุมมองนี้จะถูกแก้ไขโดยเร็วๆนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ ก็อยากจะให้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามนะครับเวลามีทริคดีๆผมก็จะมาบอกแบบนี้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้คนไทยสู้กับต่างชาติให้สนุกนะครับ raid ให้มันไปเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ